ธรรมสวัสดีครับท่านกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันอีกครับในช่วงเช้าๆ ของวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายนพุทธศักราช 2564 ครับวันนี้ผมอยู่กับ นักบุญ <laughs> ที่จริงใส่บาตรกันทุกวันแต่ไม่ค่อยได้มารวมตัวกันครับ อยากจะขออนุญาตไลฟ์สดในช่วงเช้าวันนี้ ไปถึง ญาติบุญทุกท่านครับ กัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านทั่วโลก ที่ตื่นขึ้นมาตักบาตรทำบุญก็ดีหรือว่า แม้แต่ยังตระเตรียมอาหารหวานข้าวยังไม่ครบยังไม่ทันก็ตามครับอันนี้ผมอยู่กับ พี่ใหญ่ครับพี่สนิทครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่ติ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภรรยาของท่านเนี่ย ครับ พี่ก็ใส่บาตรทุกวันเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้มารวมตัวกัน ปกติแล้วนี่จะลูกสะใภ้ลูก คือลูกชายเนี่ยครับจะมาใส่บาตรด้วยแต่ว่าวันนี้ อาจจะช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่าเมื่อคืนทราบจากพี่ติ๋มเอาออกมาแล้วครับลูกสาวใช่ไหม
ค่ะลูกสาว
ครับลูกสาว
ลูกสาวมาแล้ว
สวส
ครับก็จะมาทำบุญด้วยกันเป็นตัวอย่างที่ดีครับของคนที่สะสมบุญ เพื่อเป็นเสบียงกลัง ในวันหน้าครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเลยครับ ครับช่วงที่รอพระนี่จะได้ไลฟ์สดนิดหนึ่งครับ
ออกมาเลยลูก
ลูกสาวมาพอดีสวัสดีลูก <laughs> ดีจ้ะยังงงเงียอยู่ <laughs> ครับไม่ได้โดนบังคับนะลูกเนาะทำทุกวันอยู่แล้ว คุณอากำลังไลฟ์สดทั่วโลกอยู่ FB ไม่เป็นไรไม่ต้องอายลูกทำบุญทำความดีไม่ต้องอาย คุณอาทำไปเยอะละ ครับช่วงที่รอพระคุณเจ้า ช่วยยกนะยกนะ ให้น้องก็ยกอันนั้นก็ได้พี่ยกของผมก็ได้ครับ ยกแทนก็ได้ที่จริงผม นั่นแล้วฮะ ของผมก็ได้ไม่เป็นไรเราเป็นนั่นบุญกันนะ ครับ เรียกว่าเป็นญาติบุญกัน พี่อธิษฐานเลยครับผมจะได้พี่นำพาสวดเลยฮะตามสวดตามของพี่น่ะของพี่นั่นแหละเอาเลยครับ
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พายะพา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามิ นาสังสิโม พรหมจมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาโหหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัตโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สาธุ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คุณเจ้ามาพอดีครับก็จะได้ใส่บาตรกันที่จริงผมของผมนี่ ผมได้ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้ อาราธนาดังที่ผมเคยลง YouTube ไปทุกท่านได้ทราบนะครับ เดี๋ยวดูพี่เขาก่อนนะครับ ก็ทำบุญนะ
ครับนิมนต์ครับ
สาธุสาธุนะโมพุทธายะมะอุยะถาพุทธนะอุอะมะ พุทธพุทธังพุทโธพุทเทพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เดี๋ยวขออนุญาตครับ ช่วยถือให้ผมหน่อย ช่วยถือผมหน่อยครับ พี่ส่งมาทางผมเนี่ย มาแล้วส่งมาเลยครับ นะโมพุทธายะมะอุอุมะยะชากตารสา ปิหังจโตรทินัง ปิสัมโรปุสัพพุท โสมนักลิธาโท พระสัมสัมวิสัตเทพะ พระพุทธปันตุธรรมะวาโทโนอะมะมะวาอาวิสุพุทธามิตินาสังสีโม สังสีโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสัพพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาปันตุมิมหาปุญโญมหาราโภพระวันตุมิเตพาหุอภิปธมะอาอุวิรัชโยวิเลโคนายังวิริสาวรคาสีวิลทาสาวิลอิทิโยพุทธสัพพานิมามะ พุทธัสสะสวะโหมสัมปติธรรมิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสัตวนังวารชตุวังธรรมวาทินังพิชมะอัตถังวาปัตถังวาอิหิอิหิอาคัจฉยะอิติเมโมนะมามิหัง ขอบคุณครับ ที่เขาจะได้กรวดน้ำครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ
เราจะกรวดน้ำพร้อมกันอิทังโนยาตินังโหตุ สุขิตาหุนตุยาตโยขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดรมารดา
ตังปัจจิตังตุมหัง
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ลูกหลานกับมิตรสนิทกัน
ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
คนเคยร่วมเคยรักสมัครใครก็จะได้ส่วนกุศลผลของฉัน
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอทุกท่านได้รับกุศล ผลนี้
สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเต
เถิ ด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับท่านกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ คงจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยสุดวันนี้ฟังพระคาถาเงินล้าน กับพี่สนิทกับพี่ติ๋มและก็ลูกๆนะครับ ก็ทำให้ทุกท่านนั้นอนุโมทนาบุญจะได้รวยด้วยกันครับรวยรวยรวยทั่วโลกรวยทั่วโลกครับ รวยทั่วโลกครับ คืออย่างน้อยมีอยู่มีกินครับไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนกว่าใครก็ ถือว่าสุดยอดนะครับสุขภาพดีมีเงินใช้ไร้โรคาสุดยอดที่สุด ที่สุดของที่สุดครับนะขอบใจมากลูกรัก ขอบใจมากลูกสุดยอดลูกๆเขาก็มาวันนี้ลูกชายรู้สึกจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทราบว่า เขาเป็นครูดนตรีครับไปเล่นดนตรีดึกอย่างนั้นครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ พี่เขาก็นำน้ำตามธรรมเนียมครับนำน้ำไปฝากแม่ธรณีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับทีมขอบคุณครับสาธุครับครับ พี่เขา ทุกคนก็อาจจะ มีครูบาอาจารย์ต่างกันนะครับไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ นี้บทของผมนี่ อาจจะต่างกับใครนะครับ เรามาที่ต้นไม้ครับต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ ต้นไม้นี่ต้องควรจะเป็นต้นไม้ที่มีแก่นนะครับ ท่านว่าต้นไม้ที่มีแก่นแล้วเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ มีเทพมีนางไม้ สถิตอยู่ไม่มากก็น้อยครับ อย่างน้อยปกปักรักษาตรงนี้ครับ ท่านไม่ได้ให้โทษแก่ใครนะครับ ไม่เป็นคนที่มาทำผิดอย่างร้ายแรงเช่นมา รบกวนท่านมาฉี่รถท่าน โดยเจตนา ขอฉี่รถเลย เพื่อที่จะดูหมิ่นดูแคลนท่านอย่างนี้ ก็ไม่แน่นะครับท่านอาจจะลงโทษเบาๆก็ได้ครับให้ปวดท้อง ให้ปวดหัวตัวร้อนอย่างนี้ครับ หรือให้ล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนางไม้ท่านจะเป็นเทพระดับหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับเทพพื้นล่างเป็นภูมิเทวดานะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นจะเป็นเทพหรอกครับ ยังเป็น ชั้นล่างอยู่หมายถึงเหมือนสัมมาวิญญาณอยู่ครับ นั้นตรงนี้เนี่ยเรามาฝากท่านเวลามาฝากเนี่ยฝากแม่ธรณีครับ ฝากแม่ธรณีนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าแม่ธรณีเนี่ย มีอยู่จริง วิธีที่จะฝากแม่ธรณีผมกราบเรียนท่านบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือ เราจะพูดภาษาบาลีทุกครั้งเนี่ยภาษาพระพุทธเจ้าภาษามคธเนี่ย เราก็ควรที่จะตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งไป หลายท่านก็ดูคลิปก่อนๆแล้วนะครับวันนี้มาซ้ำทบทวนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> ทะทะทะโรโรโรอะอะอะ สะสะสะโสโสโสโนโนโน นะโมพุทธายะ นี่คือพระคาถาพระธรรมราชานะครับ ก็คือ สวดพระไตรสรณคมนั่นแหละครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ สำหรับผมนะครับผมจะ สวดพระมหาจักรพรรดิ จบหนึ่งครับ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตถิสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ พุทธพุทธังสัจจวาจังอธิฏฐามิธัมมธัมมังสัจจวาจังอธิฏฐามิสังฆสังฆังสัจจวาจังอธิฏฐามิ ขออนุญาต พระคาถาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ขอขมา ลาโทษ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายครับ นะโมพุทธายะพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ แล้ว กล่าวองค์การ พระพรหมครับ องค์การพินทุนาทังอุปนานังพรหมาสหปตินามังอธิกเปสุอาคโตปัญจะปะมังทิสวานโมพุทธายวันทนังสิโรเมพุทธเทวันจะนลาเตพรหมเทวตาหัตถยังนารยกันเจวะทเวหัตเถจะปะระเมสุราปาเทวิสนุกันเจวสภกมาปสิทธิมี พระคาถาหลวงปู่โอภาสีวัดบางมดครับ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวากมามิหังภูมิมัสมิงทีสาภาเคสันติภูมามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ แล้วว่าคาถาแม่พระธรณีครับ ตัดสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตตันติมรเสนาปฏิฐาตุงปสกกลโตอสักกลโตปรายิงสุปรมิตานุภาเวนะมรเสนาปรชิตาทิโสทิสังปรายันติวิทังเสนติอเสสโตอะระหังพุทโธนโมพุทธายะ เพิ่มพระคาถาเทพ ทั้งห้าก็ดีนะครับนโมพุทธายะสักกัสสะวชิราวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังเวสวรรณสะคทาวุธังยมนัสสะนายนา ยุทังนรายนัสสะจักราวุธังปัญจเทพสัตราวุธานังสัพพชีวิตังมรณังเจวะ แล้วน้ำที่เราที่พระท่านให้ยถาแล้วนะครับ เวลากรวดนะครับ ว่าซ้ำอีกทีครับ นะโมพุทธายะอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วเรียงอยู่แล้วเจ้าข้าแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยโปรดรับรู้รับทราบการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลของลูกในกาลครั้งนี้ขอแม่ธรณีได้โปรด อนุโมทนาบุญและนำความนี้ไปกราบบังคมทูลแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์แด่พระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์แด่พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์แด่พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พรหมทุกองค์เทพทุกๆองค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณท้าวตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์พญายมราชนายนิริยบาลหลวงพ่อปานโสนันโทหลวงปู่โตพรหมรังสีหลวงปู่ เทพโลกอุดร หลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ขาวนารายโยหลวงปู่แหวนสุจินโยหลวงปู่สามกิจโนหลวงปู่ดูลสุโลหลวงพ่อจงวัดต่างนอกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงปู่ทิมอิสริโกหลวงปู่ทิมธรรมทโรหลวงปู่ลีธรรมทโร หลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโม หลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่ ผางจิตตคุตโตหลวงปู่วันอุตโมหลวงปู่เหรียญวรลาโภ หลวงพ่อพุทธานายหลวงพ่อคูณวิสุทโธหลวงปู่แจ้งชินมันโท หลวงพ่อพรหมา เขมจาโร หลวงปู่สดวัดปากน้ำหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าชั้นเจ้าคุณนรราชมานิตหลวงปู่เอียวัดบาดาลปัจจันคามปราจีนหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง ท่านเจ้าคุณนวลเขมสัจจวทิหลวงพ่อปทุมยานมุนีหลวงพ่อมงคลศรีราชมุนีหลวงพ่อ ไหลทีปังกโรหลวงพ่อพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน พระครูบริหารบุญญเขตอุปชาเลื่อนอุปชาวัดประสาทบิดามารดาทุกชาติทุกภพ มีคุณพ่อบุญยังจิตรัตน์คุณแม่สุดใจจิตรัตน์ปุคงยะอิ่มจิตพ่อใหญ่ปั่นแม่ใหญ่บัววิชัยนาธานีจิตรัตน์นายอุภาจิตรัตน์นายจรูนจิตรัตน์นางคำสุขจิตรัตน์ไม่มิตรจิตรัตน์นายเกลี้ยงนายหลิงนางมณีลงมาป้าทองลุงเชยลุงเกิดวิชัยลุงทองดีป้าทองคำนางอัญชลีสงสวรรค์นางสาวประนอมพายาวัฒนาบานจักร นางสาวสุนิสานาสุวรรณ อุ้ยเบิร์อุ้ยมูลอุ้ยวินแม่อุ่นพ่อเตยเด็กคุณพระจันทร์พระทองในดาบหน่วยและลาบอันดับสมบัติวยศิลป์ในดาบพิพัฒน์ศรีพันดอนในดาบสมพงษ์เหลืองดาบประชาทองดาบวงพลดาบลงมันกระโทกดาบนายดาบสุเมธสองโถเพื่อนฝูงที่เรียนสถาบันใดๆมาด้วยกันที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลายทั้งปวงนั้นอีกทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมารับพลานิสงส์นี้ ท่านใดมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ท่านใดมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกตนทุกคนเถิด แล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเองเป็นภาษาบาลีครับ อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิอเวโรโหมิอปยาปโชโหมิอนีโคโหมิสุขีอัตนังปริหารามิ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่ว ที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกับเราครับ สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิทุขาโหนตุ อเวลาโหนตุ อปยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตนังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ถ้าท่านอยากจะอรหังสัมมาอีกครั้งก็ได้นะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังฆังนะมามิ ครับ พระคาถาท่อนสุดท้ายเนี่ยที่กราบเรียนทุกท่านนะครับ ด้วยการแผ่เมตตากับตัวเอง อหังสุขิโตโหมินะครับ จะแปลเป็นไทยก็ได้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนะครับ ปราศจากการเบียดเบียน จะแปลเป็นไทยก็ได้ไม่แปลก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราให้ตัวเองเนี่ยเราให้ด้วยจิตอยู่แล้ว แต่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกับเรา โดยเฉพาะการขอขมาลาโทษ กับ เจ้ากรรมนายเวรก็ดี สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกับเรา เราต้องเข้าใจนะครับว่า ทุกวันนี้เราสร้างกรรม เท่าไหร่ เรา รับประทานเรากินเราทานเนื้อสัตว์เนี่ย วันหนึ่งกี่ชีวิตครับเข้าไปลง ผ่านลำคอเราลงกระเพาะเรา เราสนุกสนานกับการ ตัดชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรากินหมูเรากินไก่เรากินเป็ดเรากิน เนื้อสัตว์ทุกอย่างกินกุ้งอย่างนี้ครับบางทีไปสั่งกุ้งเป็นกิโลใช่ไหมครับ เป็นกิโลเนี่ยกี่ตัวครับ หมูอาจจะตัวเดียว แต่ ทั้งชีวิตเราลองคิดดูครับมื้อต่อละมื้อเนี่ยเราทำลายล้างชีวิตสัตว์ไปเท่าไหร่ เขาเกิดแก่เจ็บตายร่วมกับเรานะครับ เพราะฉะนั้น บุญคุณของเขาคือเขาต่อชีวิตให้เราใช่ไหมครับ ต่อลมหายใจให้เรา ทำให้เราสุขภาพดีแข็งแรงในความคิดของเราแต่เขาต้องอุทิศชีวิต เพื่อที่จะให้พลังงานให้แคลอรี่พลังงานแก่เรา ทางโภชนาการบอกว่าให้โปรตีนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ เราหารู้ไหมว่าเราทำลายชีวิตสรรพสัตว์ที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกับเราครับ ทั้งชีวิต เหมือนผู้พูดอยู่ขณะนี้ครับ66 ปีนี่ครับ จะย่าง67วันนี้21 เมษายนเนี่ย ทำลายชีวิตสัตว์ไปเท่าไหร่ครับเราไม่ได้คิดเลยใช่ไหมครับ สัตว์เหล่านั้นครับมองตาปริบๆเวลาเราทำบุญเนี่ย เราไม่เคยกรวดน้ำและไม่เคยแผ่เมตตาให้เขาเลยครับ บางคนไม่เคยทำเลยนะครับ โดยเฉพาะการแผ่เมตตาเนี่ยผมกราบเรียนทุกท่านด้วยความเคารพว่า ถ้าเราสามารถแผ่เมตตาให้กับศัตรูได้เนี่ย คนที่เราไม่ชอบได้เนี่ย เป็นสุดยอดครับเป็นยอดแห่งทานคืออภัยทานครับ ยอดที่สุดครับ เราถวายอภัยทานบอกได้เลยครับว่าเรา คนที่เคยสร้างบาปสร้างกรรมกับเรานี่ครับ ทำให้เราเจ็บก็ดีทำให้เราช้ำใจก็ดีนะครับเราขออโหสิกรรมให้ ยกถวายเป็นอภัยทาน ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับพูดอย่างนี้เลยครับ แล้วเราจิตเราก็ไปด้วยนะครับ เวลาจิตของเราเนี่ย เรา แผ่เมตตาก็ดีหรือว่าเราจะอโหสิกรรมให้ศัตรูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย เพราะว่าอภัยทานนี่ถือเป็นทานสูงสุด ของการให้ทานครับ เราตักบาตรทุกเช้าเราหามาด้วยความเหนื่อยยากก็จริงครับ แต่ว่า ก็ยังสู้อภัยทานไม่ได้ อภัยทานนี่ครับดีที่สุดครับ เพราะ การให้อภัยทานเนี่ย เราใช้พลังงานสูงครับ เราเหมือนเราซื้อของมาเรามีเห็นเด็กๆเราอยากให้ใครก่อนครับ เราให้ลูกเราใช่ไหมให้หลานเราใช่ไหมทำไมครับเพราะเรารักเขา เราเมตตาเขาเรารักเขา แต่เด็กๆตาปริบๆสมมติว่ายืนดูอยู่ หรือว่าอยู่รอบๆตัวเนี่ยอยู่ข้างบ้านเนี่ย เราเคยมีจิตใจที่จะให้ไหมครับ น้อยครับ เพราะอะไรครับเพราะเราคิดไม่ถึงไง บางครั้งบางทีข้างบ้านทะเลาะกันด้วยซ้ำไป เรายิ่งทะเลาะกับพ่อเขาทะเลาะกับปู่เขาทะเลาะกับแม่เขา เราเลยพลอยเกลียดเด็กโดยที่เด็กไม่รู้เลยครับเด็กเขาไม่รู้หรอกครับว่าใครเกลียดใครครับไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าเรามีน้ำใจซื้อมาให้เขา ก็เป็นการก็เรียกว่าทัทะ มาโย ปิโยโหตินะครับ นี่การให้เนี่ย ถ้า ทัทะมาโยปิโยโหติ ถ้าเราให้คนที่เราเกลียดได้ก็เหมือนการอภัยทานเช่นเดียวกันครับ อภัยทานพอเราให้ลูกเขาเนี่ย พ่อแม่เขาที่เคยไม่ถูกกับเราเนี่ยก็จะเริ่มคลายความโกรธจริงไหมครับ เริ่มคลายพอให้บ่อยๆบ่อยๆเข้า เพราะเราให้กับคนที่เขารักคนที่เขาเมตตาลูกหลานเขาเนี่ย เดี๋ยวก็ดีกันพอดีแล้วใครสุขครับ ก็เราเนี่ยครับมีความสุขครับ เพราะ ความบาดหมางก็ดีทะเลาะเบาะแว้งเรื่องต้นไม้เรื่องสุนัขทาย ฉี่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้ครับที่มีปัญหากันที่เราได้ยินประจำ เพราะฉะนั้น เราต้องทำตัวนี้ให้ได้ครับ ก่อนที่เราจะลาโลกนี้ไปเนี่ยเรื่องอภัยทานเพราะผมถึง กราบเรียนว่าทุกท่านเนี่ย ท่องพระคาถาหลวงปู่ เงินวัดบางคลานที่ว่า พุทโธกมัฏฐโมกมัจจุติสัมพุทโธ3 ครั้งใช่ไหมครับแล้วก็แปลว่า กรรมใดๆที่เคย กระทำต่อกันขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธนะครับ อย่าท่องอย่างเดียวครับจิตต้องอโหสิกรรมด้วยอภัยทานจริงๆด้วยครับ แล้วเราจะได้บุญครับและบุญตรงนี้เนี่ยจะเป็นบุญที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ถ้าเราไม่อภัยทานนะครับ กรรมของเรากรรมที่เราสร้างไว้เนี่ยอย่างเช่นผมกราบเรียนท่านว่า กรรมที่เรากินสัตว์เนี่ยครับเขาจะตามไปต่อแย่เรา สัตว์ทั้งหลายเนี่ยครับถ้าเราไม่เคยแผ่เมตตาเขาเลยนะครับ กินเขาอย่างเดียวไม่เคยแผ่เมตตาเลยเนี่ย ก็จะสะสมกรรมครับ พอสะสมสะสมเขาไม่โหสิกรรมกับเราเนี่ย ก็จะไป ติดตามกันไปทุกภพทุกชาติครับชาติหน้า เขาไม่ได้เกิดเป็นสัตว์ละเขาไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย แล้ว เรา เขาไปเกิดเป็นภรรยาเราสมมติ แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ ท่านเห็นข่าวไหมครับ คุณอะไรนะ สุทินใช่ไหม ที่ถูกภรรยาฆ่า ไม่ใช่ฆ่าแล้วครับภรรยา ร่วมกับหลาน ฆ่าตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งที่วังน้อยที่บางปะอิน เห็นไหมครับ มีลูกด้วยกันแท้ๆครับ นี่คือกรรมตามทันนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับเรื่องกรรมกรรมมีจริงครับ กรรมดีกรรมร้ายมีจริงเพราะฉะนั้นเราร่วงรู้แล้วว่ากรรมมีจริง บำเพ็ญทานศีลภาวนา มากที่สุดครับทานเนี่ยอย่าเฉพาะทานที่เป็นวัตถุทานครับ วิทยาทานก็ได้ เหมือนเช่นผมทำวิทยาทานลงเนี่ยครับ ซึ่งวันนี้ตั้งใจจะลงอีกนะครับเนี่ยเรื่องของเลข7ตัวแต่ว่ากำลังเตรียมอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่ เข้ามาชมผมนะครับ ผม ขอความกรุณาท่านไปติดตามใน YouTube ครับ อยากจะเรียนรู้เรื่องไสยศาสตร์ไม่ใช่ครับเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ไสยศาสตร์ก็ดีครับผมก็เรียนมา ค่อยๆค่อยๆครับคาถาอาคมอย่างนี้ครับ ค่อยๆรับรู้ไปเอาไว้สอนลูกสอนหลานครับ เขาเชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขาครับ หน้าที่ของเราคือนำสิ่งที่ดีไปให้ คาถาก็คือ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละครับ ภาษาบาลีนั่นแหละ ถ้าเป็นภาษาบาลีนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นมงคล เป็นวาจะหรือว่าวาทะอันเป็นมงคลนั่นเองครับ ดังนั้นก็ฝากไว้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ว่าวันนี้อาจจะได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อยครับก็จะเจอกัน ครับ ครับในท้ายที่สุดนี้ครับผมขออ้างเอาอำนาจคุณพระรัตนตรัยครับวันนี้แขวนพระมาองค์เดียว ปู่ นี่พระพุทธเจ้านะครับ เพราะชินราชพรหมมุนี สมเด็จพระสังฆราชแพรสร้างตอนท่านยัง ดำรง สมณศักดิ์ ที่ พระพรหมมุนีครับ วัด สุทัศน์นะครับวัดสุทัศน์ สร้างพร้อมกับ พระ กลิ่งสมเด็จแพรที่ราคาเป็นล้านนะครับ พร้อมกันเลยนะครับพิธีเดียวกันพร้อมกันแต่องค์นี้ไม่ดังครับองค์นี้ราคาหมื่น แต่ พระกลิ่ง สร้างเหมือนกันพิธีเดียวกัน ปลุกเสกเหมือนกันอะไรเหมือนกันทุกอย่าง กลับราคาเป็นล้านครับ เพราะนั้นถ้าเจอ ท่านบูชานะครับ แต่ต้องข้างหลังเป็นแบบนะครับอย่าลืมครับข้างหลังต้องเป็นแบบนะครับถ้าไม่แบบเสี่ยงต่อการถูกปลอมครับนะครับในท้ายที่สุดนี้ครับผมขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ธรรมบารมีในพระบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ความกล้าหาญของวีรกษัตริย์วีรสตรีทุกๆท่านนะครับ ทุกท่านที่เราเคารพนับถือ พระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง ในโคราช ทิพยวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของ ท่านท้าวสุรนารีคุณยโม คุณแม่บุญเหลือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าพ่อบึงพระลานชัยครับขอได้โปรด ดลบันดาลประทานพรให้ กัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับสมาชิก ทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลครับ ท่านหวังสิ่งใด ที่ไม่เกินแก่กรรมขอให้ท่านได้สิ่งเหล่านั้นตามมโนใหม่จงทุกประการขออนุญาตหยุดพักการไลฟ์สดในช่วงเช้าวันนี้ เรื่องการทำบุญ แล้วก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในการกรวดน้ำไว้แต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณมาด้วยความเคารพ ธรรมสวัสดีครับ